สวัสดีครับ ท่านคู่ค้าคู่คิดนะครับ วันนี้ ผมจะมาคุยเรื่องถึง คำว่า smart organization คือผมเนี่ยใช้เวลาในการคิดประมาณสักเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาการทำงานของผมทั้งหมด เพราะว่าเราคือผู้บริหารระดับสูงแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการ หน้าที่หลักของเราคือการคิด คิดออกมาในเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย และนำเสนอให้กับลูกน้อง ได้เห็นแนวทางในการเดินไปพร้อมกันในเรื่องง่ายๆ แต่เรื่องง่ายๆนั้นเมื่อทำรวมกันมีประสิทธิภาพที่ยิ่งใหญ่ดังเรื่องยาก แนวคิดที่เรียกว่า Smart Organization เนี่ย เป็นสิ่งที่ผมคุ้นคิดอยู่ตลอดเวลาว่า SMEs ไทยเนี่ยอย่างน้อยจะต้องมีแนวคิด ที่จะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าสุดยอดองค์กร สุดยอดคำว่า Smart หมายถึง people คือคนในนั้นในองค์กรของเรา work hard ทำงานหนัก ทำงานอย่างชาญฉลาด มีปณิธานในการทำงาน มีความมุ่งมั่นในการทำงาน และทำงานเป็นแนวกลยุทธ์เดียวกัน ผลลัพธ์แห่งกระบวนการการทำงานนั้นๆ ทำให้เกิดผลดีทั้งตัวเองสังคมประเทศชาติ ไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร และสร้างสิ่งดีๆ นี่คือคำว่า smart organization แต่แนวคิดที่ไปผมคิดว่ามีอยู่ สาม ประการครับท่านคู่ค้าคู่คิด หนึ่งก็คือเราจะต้องมีความเข้าใจถึง stakeholder คือคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดว่า หนึ่ง เราต้องเข้าใจตัวเราเองก่อนในฐานะที่เป็นเจ้าของว่าเราต้องการอะไรกันแน่ในการทำธุรกิจอย่างแท้จริง อย่าให้ปณิธานที่ตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกหลุดออกไป ด้วยสถานการณ์ที่โรมเร้าเรา ด้วยผลประโยชน์ที่เห็นต่อหน้าเรา สอง เราต้องเข้าใจลูกน้องว่าลูกน้องมาร่วมงานกับเรา เขาอยากจะคิดอะไร เขาอยากจะทำอะไร ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราต้องสอนเขา ถ้าเป็นสิ่งที่ถูกต้องเราต้องส่งเสริม สาม เราต้องเข้าใจลูกค้า และสี่เราต้องเข้าใจคู่ค้าที่เป็นซัพพลายเออร์ว่าเขาจะคิดอะไรกัน เมื่อมีความเข้าใจขนาดนี้ ประการที่ห้าคือเราต้องเข้าใจสังคมที่เราอยู่ ห้าประการนี้คือความเข้าใจ ถ้าเราเข้าใจอย่างแท้จริงแล้วนี่คือจุดเบื้องต้นของคำว่า smart organization สอง การสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ แน่นอนครับยุคสมัยที่ผ่านมา creativity thinking คือความคิดสร้างสรรค์นี่สำคัญมาก แต่ยุคนี้เนี่ย คนที่มีความคิดสร้างสรรค์ดีๆ จะตกรอบไป จะทำงานและไม่มีผลงาน จะมีแต่พูดแต่ไม่มีการกระทำ เพราะว่าเขาไม่สามารถทำให้เกิดการ action ได้ นั่นก็คือการสร้างเป็นนวัตกรรม ถ้าความคิดสร้างสรรค์ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นการทำงานที่เป็นการ action ก็จะไม่เกิดนวัตกรรม องค์กรทั่วไปต้องการนวัตกรรม แต่ยากมากนะครับ ที่องค์กรจะสามารถสำเร็จด้วยนวัตกรรม เพราะมีแต่ความคิดไร้ซึ่งการกระทำ หรือการกระทำไม่สำเร็จแล้ว ก็หยุดไป เพิกเฉยไป ท้อแท้ไปไม่ได้ ประการที่สามเป็นประการสุดท้ายก็คือ จะต้องทำให้เกิดคำว่า co-creation คือการรวมพลังกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องยาก สิ่งที่จะทำได้ก็คือ หนึ่ง องค์กรเราต้องมีความพร้อมทั้งประการที่ หนึ่ง คือการ understand stakeholder ทั้งหมด และประการที่ สอง ก็คือการสร้าง innovation ในบริษัท เมื่อเราสามารถสร้างสิ่งเหล่านี้ได้แล้ว เราต้องทำให้คู่ค้าคู่คิด ลูกค้าและสังคมเนี่ยมีความคิดทั้งสองประการนั้นด้วย จึงทำให้ผมจะต้องออกไปบรรยายบ่อยๆ เพื่อทำให้ SME ในเมืองไทยเนี่ยมีความเข้าใจตัวเองก่อน เข้าใจลูกค้า ลูกน้องสังคม แล้วทำ innovation ให้เกิดภายใน เมื่อเขามีความพร้อม เขาก็เป็นหนึ่ง unit SME ที่พร้อม และผมสามารถสร้างหรือร่วมพลังกันโดยคนอื่นแล้วแต่ทำให้สังคมของเรา SME มีความพร้อมหมด นี่แหละ ผมจึงสามารถที่จะเอาความพร้อมของกิจการผม ทั้งความเข้าใจต่างๆ ของลูกค้าของสิ่งต่างๆ มารวมพลังกันที่ทำให้เกิดคำว่า co-creation หรือใช้อีกคำหนึ่งว่าเป็นการ synergy innovation ซึ่งกันและกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากครับ เพราะฉะนั้น Smart Organization ในความเห็นของผม องค์กรของเราไม่สามารถทำได้ถ้าไม่มีองค์กรของท่านท่านและสังคมไทยที่เป็นพื้นฐานของ Smart Organization เพราะปัจจัยที่ สาม นี่แหละ จึงทำให้เราจะต้องรวมพลังกันทำให้เกิดการโคกัน และ Smart Organization ก็จะเกิดขึ้น ท่านคุณคุณคิดครับ ถ้าเราลำพังที่จะทำเพียงแค่ สอง ประการนี้ ผมคิดว่าเราอยู่รอดได้ไม่นาน เรามาร่วมกันทำประการที่ สาม ด้วยกัน ผมจะเกิดประการที่ สาม ได้ถ้ามีท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ